สวัสดีค่ะ กีตาร์ปวีณาสิงห์ชาติ ดาวคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ สาขาของเรานะคะ สอนให้นักศึกษาได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติทางด้านภาษาไทย วรรณกรรม สื่อมวลชน และนอกจากนี้นะคะ ยังมีโครงการศึกษาดูงาน นอกสถานที่เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริง และนอกจากนี้ยังมีการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้ตรงตามความต้องการของรัฐและเอกชน เพื่อให้นักศึกษาสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปค่ะ
สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะการใช้ภาษาอย่างลุ่มลึก มีความซาบซึ้ง และจรรโลงภาษาเอกลักษณ์ของชาติ ซึ่งสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าว ผู้เขียนบทละครโทรทัศน์ บรรณาธิการ มัคคุเทศก์และอีกมากมายหลายอย่าง ซึ่งสาขาวิชาของเราสามารถประกอบอาชีพด้านการสอนได้อีกด้วย
สำหรับสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะ สิ่งที่เราจะได้จากการเรียนรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คือการฟัง พูด อ่าน เขียน การคิดวิเคราะห์ รวมไปถึงได้ลงมือปฏิบัติจริงสำหรับสาขาของเรานะคะ ไม่ได้มีการเรียนการสอนแค่ในห้องเรียนเท่านั้นค่ะ ยังมีการลงพื้นที่เก็บข้อมูลจากแหล่งชุมชนอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกของดิฉันนะคะ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร เป็นสาขาที่มีความอบอุ่น อาจารย์ในสาขาให้คำแนะนำคำปรึกษาที่ดีสำหรับศิษย์ได้อย่างดี นอกจากนี้นะคะ สาขาของเรายังมีจุดเด่นในด้านการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เพื่อสามารถเข้าสู่ในสายงานการประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย และมีประสิทธิภาพค่ะ
ถ้าหากน้องๆ คนไหนสนใจที่จะเข้าศึกษาต่อในสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราสิคะ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร
สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร
มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ
มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ